สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องน้องเจกแอนด์แอนดู Channel กับแม่น้องเจกด้วยจ้ามื้อนี้จะพามาห่อข้าวต้มผัดด้วยจ้า เอา ตั้งกล้องแบบนี้ด้วยจ้าเพราะว่า สิบ่เห็นเบิดสู่อันด้วยจ้าเลยตั้งแบบนี้ ห่อข้าวต้มผัดใส่อันถั่วเหลืองด้วยจ้าเพราะว่าบ่มีกล้วยเนาะจ้ามาเฮ็ดเลย ใบตองเสร็จแล้วด้วยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดเป็นแผ่นน้อยๆแล้วด้วยจ้า
Ja.
มาจ้ามาห่อกัน ได้ยินเสียงบ่น้อจ้าเพราะว่าเปิด
Die klinkt spannend. Uh,
<laughs> ตั้งตั้งกล้องไกลแหม จ้า
Zou fris zijn.
อัน
Ja, klopt.
ค่าตั้งแต่อันเฮ็ดอัน บ่ได้เฮ็ดห่อ ใหญ่เนาะจ้ะ
Ja,
เฮ็ดห่อน้อยๆเฮาเฮ็ดกินของเฮาเอง เฮาบ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่เนาะจ้ะใส่ข้าวแม่ข้าวคือส่งสิหลายแท้ล่ะ ใส่ข้าวหน่อยหนึ่ง
Ja, zie je.
เนาะจ้ะ อันรู้สึกว่ามาข้าวก็หลายหลายดอกจ้ะ มาข้าวหลายอุ้ย มาข้าวหลาย อันถั่วเหลืองเฮาก็ผัดแล้วเด้อจ้ะ
Ja.
ผัดใส่น้ำตาลกับอัน อิหยังก็เขาเอิ้น ผัดใส่น้ำตาลกับอัน กะทิด้วยจ้ะ
Ja, dat helemaal fris.
ทีนี้เฮาก็มาห่อเลยเนาะจ้ะ อยากกินอันข้าวต้มข้นดอกจ้ะข้าวต้มอันข้าวต้มข้นข้าวต้มอัน เอ่อข้าวต้มมัดบ้านเฮาแหมจ้ะ ผัดบ่อันบ่ มีกล้วย
Dat volgt, hè?
พอบ่มีกล้วยเฮาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะบ่ได้กินเฮาก็ตามมีตามเกิดนะคะเอ้า
Hm?
ตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ ตามมีตามเกิดเฮาก็ เอาที่เฮามีนี่ล่ะ จ้ะ เอ้ามันเหี่ยออกตัวนี้แหม ใบตองก็อัน บ่ได้หยังก็จ้ะบ่ได้ตากแดด ใบตองบ่ได้ตากแดดจ้ะสิทรงแตกแหน่บางอันก็แตกเนาะจ้ะบางอันก็บ่แตก อันอันนี้ใบตองแตกแล้วจ้ะ จ้ะได้แล้วอันหนึ่ง ข้าวต้มผัดเนาะจ้ะ อันนี้คือทรงใบแข็งๆ เอาไว้ก่อนให้เขาให้ให้เขาอ่อนได้ยินเสียงบ่เนาะจ้ะ อันตั้งกล้องไกลจ้ะบ่ซั้นสิบ่ได้ยิน
Klopt.
พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็ค่ำแล้วแลงแล้ว
Ja, ik weet niet hoe die dingen heten, maar zo'n boostertje tandje.
บ้านเฮาก็ เข้าแล้วก็ออกออกพรรษาบ่จ้ะเขาเจ้าว่าเนาะใส่ถั่วหลายๆเนาะจ้ะจั่งแซ่บ แล้วก็เอาไปนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง
Vier.
อ๋อ เฮาก็เอาไปนึ่งเนาะจ้ะนึ่งถ้าเฮ็ดข้าวต้มอันข้าวต้มมัดนั่นเด้อจ้ะจั่งจั่งค่อยสิแซ่บ มักกินข้าวต้มมัดจ้ะใส่กล้วย แต่อันนี้ก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะในเมื่อเราบ่มีกล้วยเราก็ เราก็เอาอัน
Kijk, dat is niet, hè.
เราก็เอาอัน เอา บักถั่วเนาะ
Je ziet ook zo'n rood puntje waar scherp gezet, hè?
จ้ะบักถั่วดำบักถั่ว เหลืองจั่งซี้นะมาเฮ็ด บ่ได้เอาแนวมานี่ลง
Op je West, Zuid, Zuidwest.
จ้ะเราก็ จ้ะห่อข้าวต้มห่อยังไงห่อกินเองบ่ต้องห่องามก็ได้จ้ะ เอิบ ย้านเขาหลุดใบตองแตก เฮ็ดสองอันใบเด้อจ้ะใบหนึ่งสิห่อง ก็เลยบ่ได้เหลียวมาฮอดกล้องค่ะแต่อันเฮ็ดเนี่ยจ้ะอันหนึ่งเราก็เอาไว้ถ้าห่อง
Ja?
ห้องก้นเขาจ้ะห้องก้นห้องก้น ว่าบ่ห่อใหญ่พะนะ บัดอันบัดยามเวลาไปนึ่งแล้วเขาละอืดขึ้นเนาะจ้ะข้าวเหนียวเนาะ
Papa.
เขาก็สิอืดขึ้นก็สิใหญ่โพด ใส่ส่ำนี้พอ ใบตองมื้อนี้บ่ค่อยงามปานใดจ้ะใบตองทรงสิออก ขาดๆแตกๆเออๆๆได้แฮบอุ่นแฮบกามาดาเฮีย เจ๊ก
Ja, prima.
เขาก็สิไออัน แตกจ้ะใบตองบ่ค่อยงามปานใด
Uh, twee, hè?
ปึ๊บปึ๊บ นี่เนาะจ้ะเวลาห่อคนพี่เพิ่นก็สิห่อเป็นเนาะจ้ะใส่มือแหย่เข้าไปแล้วเขาก็สิมีมุมเนาะจ้ะพอเขามีมุมเวลาที่เราห่อ ก็จะ งามแบบนี้จ้ะเย้ สวยนะคะ เราบ่จำเป็นต้องห่องามก็ได้จ้ะเราห่อกินเองแต่เฮ็ดคือว่าล่ะเนาะเฮ็ดขี้ร้ายหลายก็สิคือเจ้าของ อย่าเฮ็ดผู้ร้ายหลายเนาะจ้ะ เฮ็ดกินเองก็เฮ็ดงามๆแหน่ว่าซั้น เฮ็ดผู้ร้ายหลายก็สิคือเจ้าของว่าติ
Volgens mij zit die vol.
มึงไปเด้อจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อจักสิเว้าอิหยังคือว่าล่ะ อัน มาเด้อจ้าพี่ป้าน้าอามากินข้าวต้มนำกันมื้อหนึ่งสวัสดีก็ลืม
Ja,
เทิงอัน
wel.
ตื่นเต้นจ้ะตื่นเต้นบ่ทันได้เซาตื่นเต้นเดะคันว่าเฮ็ดคลิปก็ได้
Alle twee. Ja.
ก็ยังตื่นเต้นอยู่คือเก่าอยู่ บ่แล้วจักเทื่อ นะจ้ะ เฮาย้านมันเหี่ยวเราก็พับทางนี้ไปซะก่อนเนาะจ้ะ เราก็เอามือแหย่ใส่ นี่เราก็ปรับปึ๊บเนาะจ้ะ <laughs> ไปแหย่ใส่
Typisch vroeg, hè?
ปึ๊บเนาะจ้ะเรียบร้อย
Maar
บัดยามเราก็
ik heb een jouw plaat gewoon een beetje de film op te nemen.
เฮ็ดไอ้อันนี้เราต่อจ้ะเอ้าอันนี้ก็ส่งใบใหญ่ได้ใบใหญ่อะไรก็นานสุกเนาะจ้ะ
Hier gelijk ook.
นึ่งใส่อันใส่หวดเด้อจ้ะบ่ได้นึ่งใส่ซึ้ง
Heel best.
มีแต่ซึ้งน้อยจ้ะบ่มีซึ้งใหญ่ มีแต่ซึ้งน้อย ไม่มีซึ้งอันใหญ่ เฮาก็นึ่งใส่น้ำไปอันนี้ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ห่อ ห่อห่อจ้ะห่อบ่ได้เฮ็ดตอนอันวิธีผัดเด้อจ้ะส่งโดนโพดก็เลยบ่ได้เฮ็ดจ้ะ ก็ห่อ
Mhm. Ja.
ห่อนี่จ้ะ พับใส่ ห่อปั๊บห่อนี่ละจ้ะ
Ja. Oh, steeds meer hersens.
อ้าใบตอง ตัดหน่อยโพดบ่ตัดสั้นโพดเนาะจ้ะ ว่าสิกินข้าวแลงกับหยังจ้ะพันได้กิน
Eigenlijk zo
พันได้อั่นพันได้กินพะนะ พันได้มีแนวกินอยู่จ้ะว่าสิจักสิเฮ็ดอิหยังกินข้าวแลงดอก ก็สิรอซิมข้าวต้มนี่ล่ะจ้ะ
Ja, dat is ook wel.
รอซิมข้าวต้ม
Oh wacht, we moeten er even uit. Ik heb de jong beloofd erbij te komen.
รอซิมข้าวต้มนี่ล่ะจ้ะเอาไปนึ่ง นึ่งก็สิโดนเติบพู้นเด้อจ้าจั่งค่อยสิสุกข้าวต้มก็ได้
Ik ben heel even uit. Ik heb de joh beloofd erbij te komen.
ก็สิอั่นโดนเติบ กว่าเขาจะสุกเนาะจ้ะ เนาะจ้ะ เราก็หักมุมปุ๊บ บ่เป็นหยังจ้ะถ้ามันแตกเราก็ห่อไปเลยเพราะว่าเรานึ่งเอาเราบ่ได้ต้มเนาะจ้ะบ่มันบ่คือไอ้อั่น บ่คือข้าวต้มมัดเนาะจ้ะข้าวต้มมัดนี่เราต้องเอาไปต้มเนาะจ้ะ ถ้าเอ่อ ถ้าเวลาที่เราไปต้มนี่ถ้าตองแตกน้ำก็สิเข้าข้างในมันก็สิ มันก็สิเปดออกเปดหน้าเปดหลังเนาะจ้ะ <laughs> ถ้าเป็นอัน <laughs> ถ้าเป็นข้าวต้มมัดเนาะเว้ามาแล้วก็หัวเปดหน้าเปดหลังพะนะ แต่ว่าข้าวต้มนี่เรานึ่งเราบ่ต้องมัดมันก็ แตกก็มันอยู่ในหวดนั่นล่ะบ่น้ำก็บ่ซึมเข้าเนาะจ้ะ ว้าย เว้าหลายแท้ล่ะบัดนี้ มาจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่ๆจ้า มากินข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัด นำน้องเด้อ กินข้าวต้มผัดกับแม่น้องเจคเด้อจ้ะแม่น้องเจคแม่น้องแอนดรู ถ้าผักเด้อจ้ะนี่สั่งผักแล้วเพิ่นจะมาส่งมื้อนี้ล่ะ ถ้ามึงถ้าได้มางามก็สิเอามารีวิวให้มึงเด้อจ้ะมีอั่นผักตำนิล ยอดตำนิลน่ะจ้ะผักตำลึงหั่นล่ะ แล้วก็อัน แล้วก็ยอดมะระพะนะว่า ยอดมะระ กับอัน อิหยังอีกน้อ บ่ได้สั่งเพิ่นหลายอย่างนะสั่งนั่นหลายอย่างจ้ะสั่งแต่ผักนั่นล่ะหลายอย่างแต่ว่าได้มาแค่สองอย่างบ่มีเด้อจ้ะ มีมีแค่สองอย่างเพิ่นว่า ถ้ามีอีกสิส่งมาให้อีกพะนะว่า ก็เลยบอกว่า ถ้าสิส่งมาหั้นนะ อันพี่บ่ต้องถามหนูเด้อซั้นดอกอันที่หนูสั่งไว้หั้นพี่ก็ส่งมาเลยซั้นดอก เพราะว่าถ้าเผื่อรอถามบางทีเราบ่ได้ เห็นแชตเนาะจ้ะบางทีก็สิ สายบ่ทันคนอื่นจั่งซี้ก็เลยบอกว่า หนูสั่งไว้หั้นพี่ก็มาส่งให้หนูโลดเด้อซั้นดอก ส่งมาเลยซั้นดอก บอกพี่เพิ่นไว้หั้นจ้ะ <coughs> บ้ายหมาดคอ เสียงหมาดคอ โธ่ คือส่งเฮ็ดหลายๆดอกข้าวใบตองกับข้าวนี่พอกันบ่ดอก น้องแอนดรู หลับเด้อจ้ะ
Ik heb mooie,
เพิ่นอยากนอนแฮงหลาย
hier mooie puntjes bij Noordwest.
อันก็เลยบอกป้าป๊าเพิ่นที่แรกเพิ่นก็นั่งเล่นนำป้าป๊าเพิ่นนะก็เลยบอกว่าลูกอยากนอนได้หันซั้นดอก เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวอั่นเฮ็ดจั่งใดล่ะพะนะว่าว่าปกติน้องแอนดรูสินอนแต่นำแม่เนาะจ้ะค่อยสินอนจั่งซี้นะก็เลยบอกว่าเอาเพิ่นไปนอนที่นอนเอาวางไว้แล้วเพิ่นก็หลับเองซั้นดอก เอาวางไว้แล้วก็เอาตุ๊กตาให้เพิ่นกอดเด้อจ้ะน้องแอนดรูหลับง่าย เอาตุ๊กตาให้เพิ่นกอดประสานกับผ้าห่มบางๆหั้นจ้ะห่มบางๆเอาให้เพิ่นกอดแล้วเพิ่นสิปิดหน้าเพิ่นหน่อย นึงเพิ่นก็สิหลับแล้วจ้ะคราวเดียวน้องแอนดรู
Wat zei Oh, geen idee.
หลับง่ายจ้ะหลับง่ายบ่ต้องเอ่ออยู่นี่เนาะเว้าก็เว้าเรื่องอันอันเลี้ยงเลี้ยงลูกอยู่นี่จักนาทีแล้วเนาะนี่เนาะสิบนาทีแล้วเขาจักสิบห้านาทีเนาะจ้ะเลี้ยงอัน
Ja,
สิบห้ายี่สิบนาทีพุ่นเนาะจ้ะคือสิยาวโพดเลี้ยงเลี้ยงลูกอยู่เนาะจ้ะเขาเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงอูคือบ้านเราเลี้ยงก็คือว่า นอนนอนที่นอนโลดเนาะจ้ะที่นอนก็นอนแต่ น้อย
Dat is niks meer.
น้องแอนดรูนอนที่นอนเอ่อห้องเจ้าของตั้งแต่เอ่อคลอดได้สามมื้อเด้อจ้ะมื้อแรกคลอดมื้อแรกก็นอนอยู่โรงพยาบาลมื้อที่สองมานอนห้องแม่คืนหนึ่งมาที่นี่เอาเอาเอาเพิ่นนอนในอัน ในรถเข็นเด็กน้อยแม่จ้ะเขาสิมีแบบคล้ายๆอ่าที่นอนของ baby หั้นเนาะของรถเข็นเด็กหั้นนะให้เพิ่นนอนแล้วเพิ่นเพิ่นตื่นดูจ้ะมื้อมื้อมื้ออันที่ที่สามนะบัดทีนี้ก็เลยว่าเอาเพิ่นไปนอนของเพิ่นดีกว่า ถ้าเกิดว่านอนกับพ่อกับแม่เพิ่นก็สิติดเนาะจ้ะก็สิบ่อยากนอนของเจ้าของก็เลยเอาไปนอนของเพิ่นเพิ่นก็นอนของเพิ่นเท่าซุมื้อนี้จ้ะเวลาค่ำมาจั่งซี้ฮอดถึงเวลาเพิ่นนอนก็เอาเพิ่นเข้าไปห้องนอนเพิ่นไปส่งนอนเนาะจ้ะเข้าที่นอนเพิ่นเอ้าคือสะแล้วบัดนี้เอาเข้าที่นอนเพิ่นเนาะจ้ะพอเข้าที่นอนเพิ่นแล้วเพิ่นก็หลับส่ำนั้นล่ะจ้ะก็เอาอันตุ๊กตาให้เพิ่นกอดนอนลนเพิ่นเอาตุ๊กตาให้เพิ่นกอดเนาะจ้ะเพิ่นก็หลับละกินนมให้อิ่มนอนหลับจ้ะถ้านอนสามสี่ทุ่มเนาะจ้ะน้องแอนดรูสี่ทุ่มจั่งซี้หรือสี่ทุ่มครึ่งสิตีห้าหกโมงเช้าพู้นเด้อจ้ะจั่งค่อยสิตื่นนอนยาวบัดนี้จ้ะนอนแบบนอนโดนน่ะนะก็สินอนโดน
Op mijn rug stoten.
เพราะว่า
Oh.
เพิ่นอันเริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะก็สิ
Ik gewoon drie kills maar dan
แล้วน้องแอนดรูก็กินผลไม้แล้วเด้อจ้ะกินผลไม้บดจั่งซี้นะจ้ะซื้อเอาดอกบ่ได้บดเอา <laughs> เขามีขายไหมจ้ะเป็นกระปุก เดี๋ยวมื้อใดว่างๆก่อนจ้ะถ้าตื่นไอ้นี่ต้องป้อนเพิ่นตอนสิบโมงเช้าจ้ะน้องแอนดรูจะกินข้าวทุกเช้าตอนสิบโมงเช้านะคะเพิ่นจะกินบ่แม่นข้าวดอกจ้ะผลไม้หั้นล่ะแล้วเพิ่นหกเดือนเพิ่นก็จั่งค่อยสิกินข้าวเนาะจ้ะกินข้าวก็สิประมาณช่วงเที่ยงเนาะเพิ่นจั่งค่อยสิกินข้าวน้องแอนดรูน้องเจกกี้ก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วอยู่ในห้องแม่ห้องนอนแม่พุ่นจ้ะเบิ่งโทรทัศน์อยู่ในห้องแม่ห้องนอนเนาะจ้ะ อยากกินข้าวต้มข้นมากกว่าจ้ะข้าวต้มข้นข้าวต้มอัน ไอ้อิหยังก็ข้าวต้มไอ้อัน ข้าวต้มอันมัดบ้านเฮานี่จ้ะ ข้าวต้มมัดบ้านเฮาเนาะจ้ะ จั่งค่อยแซ่บ กล้วยหวานๆกล้วยมีเด้อจ้ะอยู่นี่แต่ว่า เอ่อโดนๆเพิ่นจะมาหาลางเทื่อน่ะจ้ะ แล้วก็แพงหวีหนึ่งนี่ตก แพงอีหลีจ้ะหวีหนึ่งนี่ห่าลางหวีเพิ่นบอกว่ากิโลละสิบห้า สิบหกบาท สิบหกยูโรพุ่นนะว่าโอ๊ยบ่กล้าซื้อดอกเด้อ ซื้อมาก็สิเอามาห่อแต่ข้าวต้มนี่ตั่วแม่นบ่จ้ะ เป็นอันกล้วยอันกล้วยน้ำว้าบ้านเราน่ะจ้ะ อันใด แพงเกินเราก็บ่ได้บ่อยากซื้อเนาะจ้ะ กินแล้วมันก็บ่ได้บินขี้ได้คือนกเนาะของแพงๆก็ได้ มันก็ขี้ในห้องน้ำคือเก่า อันใดอดได้เราก็อดเอา ใหญ่แล้ว ผัว ผัวเหลียวมึง อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อจ้ะมากดติดตามให้น้องนำแหน่ให้น้องพะนะติดตาจ้ะติดติดบอกคำว่าน้อง ให้อันแม่น้องเจกนำแหน่เด้อจ้ะ อัน พันได้ไปฮอดไสอยู่จ้ะพันได้ครึ่งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่จ้ะ บ่ได้เหลียวเบิ่งกล้องเด้อจ้ะค่าเหลียวแต่ข้าวต้ม จากนาทีแล้วดอก <coughs> เอาจักยี่สิบเนาะจ้ะที่แรกว่าสิบห้ามันสิโดนโพดกับห่อข้าวต้มซื่อๆเนาะจ้ะแต่ก็เว้าไปนำ จักสิเว้าเรื่องอิหยังให้พี่น้องฟังดอก ห่อข้าวต้ม คันสิว่าห่อข้าวต้มซุห่อเป็นเป็นคนมักเรียนรู้เด้อจ้ะเรียนรู้พะนะ เอ้าอย่าว่าเด้อจ้ะ เอ่อ เปิด ช่องน้องสาวคนสวยไว้เด้อจ้ะปิดเสียงแต่เปิดไว้เด้อจ้ะตั้งแต่เพิ่นไลฟ์ขึ้นมาพุ่นล่ะ น้องหนิงนะคะ น้องหนิงสาวบ้านเทพนะคะจะเอิ้นเพิ่นแต่คนสวยจ้ะเพิ่นผู้งามหั้นนะ ก็ติดเอิ้นเพิ่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยเอิ้นแต่ คนสวยคนสวยจ้ะ ฝากติดตามเพิ่นนำแหน่เด้อจ้ะเข้าไปกดไลค์กดใจเพิ่นนำหลายๆแหน่จ้ะ บ่ทิ้งกันเนาะให้กำลังใจทุกช่องนะจ้ะบางทีก็ไปช้าแหน่ก็ อย่า
You can see.
เพิ่งอันเบื่อหน่ายกันเนาะจ้ะบางทีก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
Awesome. Pleasant.
ติดตามทุกคนล่ะจ้ะทุกพี่ๆเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ทุกคนเลยจ้ะ ทุกคน บางทีก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้เด้อจ้ะ บางทีก็ได้ จำชื่อพี่ๆเพิ่นก็บ่ได้ปานใด มื้อนี้อัน ฝนตกเด้อจ้ะ น้องแอนดรูเริ่มขับรถเล่นน้ำลายเป็นละ สองมื้อฝนตกทั้งสองมื้อเลยจ้ะ เริ่มเล่นน้ำลายแล้วเพิ่น อันมื้อหันสิเว้าให้ฟังเด้อจ้ะ เพิ่นเริ่มคว่ำแล้วเนาะ ก็ว่าอันตอนยามมื้อคืนตอนเที่ยงคืนได้ยินแต่เสียงเพิ่นแอะ
Nee.
คันหลับนั่นคันได้ยินเสียงลูกสิลุกเลยเด้อจ้ะ ลุกแบบคันแม่นอันห่างแต่จนหน้ามืดจ้ะ ได้ยินเสียงเพิ่นนั่นฟ้าวลุกเลยบ่อยากให้เพิ่นไห้อะนะ ก็อุ้ยถึกเสียหั่นล่ะจ้ะ ได้ได้ยินเสียงน้องแอนดรูเอ๊ะพะนะไปเบิ่งเห็นแต่เพิ่นนอนคว่ำแหมจ้ะ คว่ำหน้าพะนะ แต่เพิ่นก็ยกคอเพิ่นขึ้นนั่นล่ะจ้ะ โอ๊ยละตกใจ ตกใจแหมบัดทีนี้ก็โอ๊ยตกใจก็เลยอั่นเปลี่ยนแพมเพิร์สเอานมให้เพิ่นกิน ก็เลยให้เพิ่นหลับต่อ พอตีห้าได้ยินเสียงเอ๊ะอีกพะนะ ได้ยินเสียงเอ๊ะไปเมืองคว่ำอีกแล้วจ้า คว่ำ คว่ำนี่ล่ะจ้า
Gewoon goed opletten.
อยู่นี่เขาให้นอนนอนอันอุ้ยขาดเอ้าก็แฮงน้อยก็แฮงขาดแฮงน้อยก็แฮงขาดแฮงระวังก็แฮงขาด อันเขาให้นอนอย่าขาดก็สีก็ได้ อันเขาก็แฮงให้นอนอันที่นอนอันนอนเจ้าของเองเนาะจ้ะ หันหลักก็ไปเมืองเพิ่นละตกใจ แต่เดี๋ยวนี้ก็พยายามให้เพิ่นคว่ำดูๆจ้า แบบว่าให้เพิ่นหลังเพิ่นกับคอเพิ่นให้แข็งหั้นนะจ้ะ ให้เพิ่นได้ยกไว้อะนะ ถ้าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็สิไห้ คันได้ยินเสียงลูกแอ้ๆไห้จั่งซี้ไปเบิ่งเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าบางทีเอ่อหมายถึงคนลูกน้อยเนาะจ้ะ ถ้าอยู่บ่บ่บ่ได้ใกล้เราหรือเราได้ยินยิงซี้ก็ไปเบิ่งเขาให้เด้อจ้ะ เพื่อเป็นผ้าห่มหรืออิหยังเขาดึงไปปิดหน้าปิดตาเขาเนาะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะจ้ะ อิหยังก็ได้ สิก็สิคือเพิ่นสุภาษิตเพิ่นว่าว่าควายหายค่อยล้อมคอกหั้นติเนาะ เราก็ระวังเอา แต่บางทีความระวังของเราก็ผิดพลาดได้คือกัน ความระวังก็ได้ ถ้ามันสิเกิดมันก็เกิดเนาะจ้ะ อิหยัง ก็ได้ แต่เราก็ละระวังให้ที่สุดหั้นเนาะ
Ja, goeie hoor. Thank you.
ฟังอัน อันบ่ได้ฟังจะเปิดน้องสาวคนสวยไว้
Geef me wat.
ใส่ถั่วหลายๆเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวคงสิเหลือ คันเหลือนี่ก็เฮ็ดอันนั้นเนาะจ้ะ ต้มข้าวหวานใส่กะทิแหมใส่น้ำตาลนะ บ่ทิ้งเด้อจ้ะ นี่บ่ทิ้งเด้อ เดี๋ยวก็สิต้มอันนั้นล่ะ บ่ซั้นก็สิพันได้ต้มก็สิเอาใส่ช่องแข็งไว้ บางทีข้าวเหนียวจั่งซี้จ้ะกินบ่เบิดก็ใส่ช่องแข็งไว้เด้อจ้ะ บางทีถ้าคิดว่ามันหลายมื้อจั่งซี้เสียดาย ใส่ฟรีซไว้ ใส่ไว้เฮ็ดหยังว่าติ เอามานึ่งมันก็สิแข็ง เอาไว้ท่าต้มข้าวต้มจ้ะ ต้มข้าวต้มใส่หมูเนาะจ้ะ เสียดายข้าว บ่ได้เฮ็ดนาคือบ้านเราใด ตั้งแต่เฮ็ดนาก็ยังบ่บ่พอกินอยู่ซุมื้อนี้ก็ได้ ตั้งแต่ขายก็ยังบ่ได้เงิน นาก็ได้ มันแห้งมันแล้ง บางทีก็บ่ได้ผลผลิตหลาย เฮ็ดนาก็บางคนเพิ่นก็บ่พอสิได้ขายเนาะจ้ะ แต่น่ากิน กินฮอดบ่งุ้มปีห่าลางเทื่อก็ได้ เหลือไว้จั่งข้าวเจ้าคือกันเด้อจ้ะ ข้าวเจ้าเหลือ ถ้าเหลือหลายจนเกินไปจั่งซี้ บ่นี่ก็บ่บ่ได้ทิ้งเด้อจ้ะ ก็ใส่ช่องฟรีซไว้คือกัน เอาไว้มาผสมกันกับข้าวเหนียวไว้ท่าต้มข้าวต้มใส่หมู อันแม่น้องเจ๊กเด้อจ้ะสิเป็นคนที่ว่าเวลาเฮ็ดอิหยังกินจั่งซี้ สิกินแต่อันนั้นล่ะจ้ะ กินสองมื้อสามมื้อก็ช่างก็กินจนว่าเบิดเลยเด้อจ้ะ สิกิน ถ้าจั่งจั่งสมมุติว่าแม่นข้าวต้มจั่งซี้เด้อจ้า กินจ้า สิบ่ใส่ช่องฟรีซ ห่าลางเที่ยก็กินฮอดยามมื้อคืน เข้านอนสิกินพร้อม <laughs> กิน หิวก็ลุกขึ้นมากิน ห่าลางเที่ยแล้วก็สิ อั่น เวลาไปไสมาไสจั่งซี้ ข้าวต้มห่อไว้จั่งซี้บ่จ้าก็สิอุ่น พออุ่นแล้วก็สิเอาใส่กระเป๋าไว้นำเลยจ้า สิเอาห่อไปกินข้างนอกนำจั่งซี้นะ ก็เอาไว้ท่ากิน สิบ่ทิ้งของแล้วจ้ะ สิบ่ค่อย โอ๊ย ระวังจ้ะ เอ่อ ตองเพิ่น อั่น สดแล้วบัดทีนี้แตกค่ะ แตกหลายโพดแล้วจ้ะ แตกหลายก็ต้องเปลี่ยนใบใหม่ เอาออกชั้นหนึ่งแล้วจ้ะ คันแตกน้อยก็ไคแหน่เดะ มันแตกหลายโพด อันนี้คือทรงสั้น คันแม่นเฮ็ด อั่น แกงไก่จั่งซี้ หรือเฮ็ดผัดไก่ใส่หน่อไม้ส้มจั่งซี้เด้อจ้า สิเฮ็ดกินอยู่ดอก ผัด อั่น พริกแกงหั้นแหมจ้า ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มน่ะ โอ๊ย แซ่บ มักเด้อจ้า มักกินคือกัน เดี๋ยวให้ได้โหระพามาก่อน ได้ผักอีตู่มานี่สิมาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มอยู่จ้า คือสิแซ่บ มีปลาข่อเนาะ แกงใส่ปลาข่อคือสิแซ่บยังวะ แกงไก่ใส่ปลาข่อตัวใหญ่ใหญ่เนื้อแซ่บแซ่บ อั่น เคยเห็นแต่กี้เด้อจ้า มีเพิ่นพี่ผู้หนึ่งคนไทยล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อปลาข่อมาแต่ไสบุ เขาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นแว่นมา จักนาทีแล้วน้อ นี่กี่นาทีแล้วน้อ ยี่สิบแล้ว อุ๊ย น้องสิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งค่อยมาพ้อกันคลิปใหม่เนาะ จั่งค่อยมาพ้อตอนกิน เผื่อได้ผักมาก็สิมารีวิวผักกับข้าวต้มสุกพอดีเนาะจ้า จั่งค่อยสิมากินให้เบิ่ง อั่น คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะจ้า ก็สิห่อต่อไปหั้นน่ะ อันนี้ก็สิไว้นี่ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะจ้า จั่งใดก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของน้องเจคแอนด์แอนดรู Channel กับแม่น้องเจคนำแหน่เด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อจ้า พอได้ไปฮอดไสอยู่ ไปฮอดครึ่งอยู่จ้า กะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะจ้า จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊าย